สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศเด้อพบพ้อกับซ่องชะนีป่าเด้อพี่น้องบรรยากาศยามสวยๆจักหน่อย
ไปหาขึ้นมาค้ามกับแม่ยายจื้น
เมื่อเนี่ยเฮาสิไปขึ้นมะขามกับแม่ใหญ่จื้นว่าซั่น แม่ใหญ่จื้นชวนไปขึ้นมะขามพี่น้องเอ้ย
ก็ได้ขาหมักขาที่
ปาดโตแม่ใหญ่จื้นเราคือเตรียมพร้อมคักแน่แท้นะ
ไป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 มันสวยแล้ว แม่สิขึ้นดอก
ไปขึ้นต้นในไสแม่
ขึ้นบ่ได้ก็แม่สิเป็นคนขึ้น ขึ้นแน่นี่แหละ
ถ้าสนีขึ้นบ่ได้ถ้าแม่สิเป็นคนขึ้นว่าซั่นพี่น้อง
แม่สิพอได้ปอใครก็นั่งอยู่ซื่อๆสบายดีพี่น้อง ว่าโอ้
<laughs> มาพี่น้องไปเบิ่งนำกันแม่ใหญ่จื้นสิเป็นคนขึ้นมะขาม
ย
น้องเนยบ่ไปติ
มาเลยมานะแม่เก็บมะขามนะ
มาเก็บบักขามไป หรือว่าอันเนยบ่เก็บบักขาม
เริ่มสาว
<laughs> กอดคอ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาหลานอยู่เบิดมื้อบ่ได้ไปไสมื้อนี้
อย่าพาเด้ออย่าพาเด้อไปหาท้องส่งก่อน
<laughs> นี่หลานสาว ลงก่อนนะเฮ้ย ลงก่อนลงก่อน <coughs> เฮาสิขึ้นต้นมะขามต้นนี้แหละพี่น้องเอ้ย
บึ้งต้นมะม่วง
ขึ้นก็ทำแม่แม่นเอาหลานสาวพร้อมบ่ได้ไปไส อยู่เฮือนเอาหลานสาว เพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นไปอั่นเมื่อบ้าน เมื่อบ้านคือเมื่อตั้งแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ว่าเมื่อเอาบักขามขึ้นบักขามปอกบักขามขาย เนาะเฮาก็เอาหลานอยู่เฮือนเพราะว่าเมื่อคืนน้องอเนยก็นอนกับสนี่นี่แหละพี่น้องเอ้ย นอนนำกันเบิดคืน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่เฮือนอยู่ซ่านเฒ่าแล้วพี่น้อง นี่ ยังแม่ ถ้าแม่สิพามาขึ้นมะขามว่าซั่นจักสิได้บักขามได้บางอย่างแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าใครกว่านั่งอยู่ซื่อๆเพิ่นน่ะ อย่าเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อพี่น้องตื่นเช้ามาก็ได้ เพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายคอยให้กำลังใจสนี
มัมมัม
กับน้องๆเด้อท่านผู้ชม
มัม งั้น
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อนั่นเลยเนาะ เด้อป้าลุงเด้อท่านผู้ชม และสบายดีท่านผู้ชมยัง มีแต่ยิ้มหวาน อันนี้คือยิ้มหวานแท้ว่าพูน สาวอันนี้คนงาม เมื่อนี้ก็อากาศหนาวๆเด้อพี่น้องหนาวจักหน่อย ใส่เสื้อแขนยาวหายแก่ออกเลย บ่มัก เพิ่นว่ามุนมาดเพิ่นน่ะ
อัมบาระ
แม่น อือ อือ อือ
เปิดกล้องมา
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่ คุณแม่สิขึ้นตัวใดเดียวนี่
แล้วต้นต่ำๆนี่แหละ
ต่ำๆได้สาย
นี่
บ้าไม่ได้สิไปขึ้นได้
ส่งพญาจอยก่อนข้าวเดียว
<laughs> น้องส่งพญาจอยประหลักส่งพญาจอยมาใส่แล้วคะแนนน่ะ <laughs>
มาอย่าวุ่นวายไรแม่
เออ
ให้เพิ่นสิมาขึ้นให้
เออ ไปหลักส่งพญาจอยมาใส่พี่น้องพญาจื้นสิขึ้นบักคามมาสั่น <laughs> แม่จะสิขึ้นง่าได้นะ
ขึ้นนี่แล้ว
โอ้ยจะขึ้นบ่ได้ดอกบ่ต้องขึ้น บ่ต้องขึ้น
มาไว้มาไว้มา
<laughs> พญาจื้นพี่น้องโพ ตายแหละตายแหละไม้ก็สิหักแต่เนาะ ป้าบแม่ดึงลงเลยเสือทั้งหลังจ้ะนะ
เอาขึ้นดึงนี่นะขโมยมันเลยนี่
เออ เออ พี่น้อง โอ้โอ้ลงมานะ โอ้ยจะหน่อยงานะฮักซะนะ โหด โหด คืออย่างนี้พี่น้อง ใหญ่จืดเห็นยังนะพี่น้อง ป้าโต
ขึ้นใส่นี่แล้วขึ้นตัวนี้ละเหยียบตัวนี้ขึ้น
เออ อืม
ได้บ่ร้อย
บ่ได้บ่ได้งามันดอกเลยลงมา โอ้
เบิ่งซ้อมแม่สิเต้นไปใส่งานนะ
นะสิเต้นไปใส่งานนะ หากกับตัวน้อยสิเต้นหยดหยดไป
เห็นได้แม่สิลงได้บ่ ลงหมด
<laughs> ขึ้นไปแล้วลงบ่ได้ว่าซั่นพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย
คือว่าเลี้ยวเบิ่งคือว่าต่ำๆ1 บาทเห็นจะได้
แม่พ่อกระเทินแล้วแหละลงมา อ
ตายละบาท
ุ้ยถือผ้าถือกระตาข้างแน่พี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกไปหลักเอาส่งพญาจอยมาใส่อีก
โอ้ยลบเข้ามาพอล้มละบาท อันนี้ก็คือสิฮักแท้อันนี้นะ
อันนั้นมันดอกแล้วเด้อ
ดอกแล้วตัวนี้
ว้ายดอกพอแห้ง
ว้ายตายตายแม่ได้สิลงได้สบายนี่ลูกเอ้ย
น้องอันเนยไปถือเอากระตาออกมาเลย
เห็นได้สิลงได้อันนี้
เนยเห็นได้นะแม่ใหญ่ได้สิลงมาได้นะ
หมอกันได้มาขายบ่
ฮะ
โอ้ยตายแล้วพี่น้อง
เอาแม่ใหญ่จื้อลงมาได้พี่น้องขึ้นไปได้ลงมาได้บานนี้ นางงานแล้วแม่ แต่สายพอใหญ่จอยมาเอา
พ่อใหญ่จอย มาเนี่ย
มาเอาแม่ใหญ่จื้นนี่
แม่ก็
ห้องเลยร้อย
อะไร ก็เนี่ย
โอ้ยห้องเลยลูกห้องเลยใต้กระขากบาด
ห้องนั่นเลย
แม่ก็มาบ้าน
ห้อง
มาบ้าน
พ่อใหญ่จอย
มาเอาแม่ใหญ่จื้นแน่วะนี่
เอาลงตะกอกคามเลยเถอะ
มาบ้าน
ซ้อมมันจะได้นี่
ขึ้นได้ลงมาได้พี่น้องเอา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  เอาเอา เอา เนยไปเอาแม่ใหญ่จื้นลงมาหน่อยเนย เอาเอา
ง่ายจะคักบ่
โอ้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 
สวัสดีพี่น้องไปขึ้นกกใหม่ บ่ได้ยอม
ไปขึ้นกกใหม่ว่าไปแต่อยากหัวพี่น้องเอ้ย
มาพี่มาพี่เนยไปขายต่อบ่
นั่งกันได้บังแน่เนย แม่นี่นะเอาไม้แม่เอานี่ เอาไม้แม่เอา
แล้วมันจะขึ้น มันบ่ได้หลายแม่นก็ได้
ขึ้นแหงว่าพ่อหมากแล้ว โอ้พี่น้องไปขึ้นอีกเลยไปขึ้นต้นนั่นมา โพดโพด โพดโพด <laughs> เอา <laughs> ลงมาคือเก่าโอ้ยไม่ต้องขึ้นเลยนะ
บ่ได้กินดอกบ่ได้สเต็ก
เอาไม้แมนเอา <laughs> เบิ่งแต่คนจะขึ้นได้นะกว่านะเนย
ได้มาค้ามพอได้ปอกอยากได้มาค้ามพอได้ปอกคายก็บ่ได้บ่
บ่ได้ดอก
โอ้ย
เนยแบบไปเห็นยังอะนะ อุ้ยมันใหญ่จืด โพดโพดเนาะพี่น้อง นี่แม่ตายลงมาเบิ่งดู
ก่อนมันก็บ่ได้พอขาย
นี่โว้ นี่ไปเก็บมะขามเลย ผู้ จะเฮ็ดไม่สิเรื่องทับหัว โอ้น้ำแม่มันหล่นแล้วเนาะ มันสุกแล้วมันหล่น
เรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ย
นี่แม่ยายจื้นก็เก็บต่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นขึ้นบ่ได้แม่ดึงลงแน่ส่งนะ <laughs> ดึงเสือลงแน่ <laughs> ดึงเสือ พี่น้อง
แม่ พ่อแม่แม่
เออร้านก็จะบอกว่าดึงเสือลงแน่แม่
แม่จำคำบ่
เก็บมะขามบ่
มาสอเด้อจะมาสอเด้อมาข้ามแห่งบ่ได้นี่จะมาสอเด้อ
ผู้แม่ยายจื้นมันจะมาสอ
ที่ออกมานั่งพ่อใหญ่จ่ออยู่เดียวนี่
เอามาน้ำมาขึ้นมะขามนี่แม่
โอ้ย
เอาไปน้ำละโลดมาเอามาขึ้นมะขามนี่
ว่านนี่ก็ยังมาหาของเงินนำแม่ใหญ่จื้นอยู่
โอ้ยเพิ่นขอไปยังแม่
ไปซื้อได้ขอ20 บาท
โอ้ขอซื้อ20 บาทไปซื้อได้
ต้นน่ะเด้สะต้นทางน่ะเด้
บ่มี
ให้ว่าบ่มี
<laughs> อันเนย
เอาละบ่
อันเนยว่าบ่มี
แม่ยังส่งขอพ่อเลย
เออ
นี่
<laughs> อันเนยว่าบ่มีบ้านงาทั้งมาเจ้านะแม่ดกเลยแม่ เออป้าตะพูมันหล่นพี่น้อง ถ้าแม่สิได้ขายบัตรนี้แล้วบัตรนี้พูน
ไม่เที่ยวให้ไม่เที่ยวฉิน
ไปเคี้ยวห้าไป
เที่ยวสิหายบ่
ไม่เที่ยวให้ทีน่ะ
เอาแต่ผู้เดียวของบ่
ตามไม่ได้
ว้า
จัดเจ๊
แม่เลี้ยวเบิ่งดูค่ะ สิจนมืองอ
ตามตาม
เบิ่งนี่สุความทรงกระโปกนี่
เรียมตามเรียมตาม
ตากได้3-4 แดด
เรียมเรียมเรียมตาม
<laughs> เจ้าของเขาบ่อยู่เฮ้ย
โอ้ยบ่อยู่กับพ่อหื้อแล้ว
เจ้าของเขาไม่อยู่ค่ะคุณแม่ นี่บักขามแม่ยายจืดพี่น้อง บักขามหวานอยู่แม่ เมื่อสิลองซิมมันก่อน
จักบ่ทันได้ซิมเบิ่ง
ซิมมึงดู ขามหวานหรือขามเปรี้ยว แฮ่ๆออกมาหน่อยกว่าเดี๋ยวมานั่ง เป็นไรแซ่บป่ะ ฮะ
ถ้าไอ้ว่าเอาน้ำตาลมาใส่มะขามเนี่ยเนาะ
บ่มันหวานบ่
หวาน
เป็นมะขามหวานเด้อพี่น้อง
สงสัยมีคนเอาน้ำตาลมาใส่มะขามใหญ่ๆชื่อเนี่ย
<laughs> นี่แหละว่าคนหลักซื้อมาใส่ให้ ซื้อไปยัง
เนี่ยมะขามตะโกนโทนเนี่ยนะมาให้มันใหญ่ชื่อปวดที่ไปทางไหน โชคเกี่ยว เกี่ยวก็ว่าจะยังเนาะ
โอ้มะขามพี่น้องบ่ได้อึด โดย
เอาไปยังมาจากหา หือ
ดูนี่เพิ่นแดดลูกมาพี่เด้อ พี่น้องคลิปนี้ก็สิลาคลิปแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพอๆกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดีแม่ใหญ่จื้นก็ตักไปทางไหนอีกเลยบ่แม่นสิไปปีนต้นขามอีกบ่เนาะ สิได้ไปหาน้ำแม่ใหญ่จื้นก็ ถึงเอาลานอยู่กับแม่ใหญ่จื้นนะพี่น้องเอ้ย งมกันไปงมกันมาโผู้เชิงเฮือนลังน่ะ เทิงเฮือนแม่น้องอเนยพอ เราอย่าไปอยู่ตากแดดลูกเข้ามาโฮมพี่ไหม สบายดี